ท่านผู้ชมสลับสับเปลี่ยนมาบ้างนะฮะก็แจ้งให้ทราบนะครับปตท.กับบางจากประกาศ ราคาน้ำมันในวันพรุ่งนี้ปรากฏว่าปรับเพิ่มขึ้นนะทั้งเบนซินแล้วก็แก๊สโซฮอล์หกสิบ สตางค์ต่อลิตรส่วนดีเซลยังคงเหมือนเดิมนะฮะ หกสิบ สตางค์ต่อลิตรนะครับทั้งเบนซินแล้วก็แก๊สโซฮอล์ดีเซลก็ยังคงเหมือนเดิมก็เป็นไปตามการประชุมของคณะกรรมการบริหารกองทุนน้ำมันเชื้อเพลิงหรือว่ากบน.นะครับประจำสัปดาห์ก็มีมติให้คงราคาน้ำมันดีเซลเอาไว้ที่ลิตรละ สามสิบสี่บาทเก้าสิบสี่ สตางค์เอาไว้เหมือนเดิมนะครับนี่นะตรึงมาแล้วหลายสัปดาห์นะครับในขณะเดียวกันวันนี้เกิดภาพภาพหนึ่งท่านผู้ชมฮะ
ครับ
วันนี้ผู้ผลิตบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปห้าแบรนด์
อืม
ห้าแบรนด์นะฮะ ก็จะมีคุณพันธ์พเนียงเวชผู้จัดการสำนักกรรมการอำนวยการ ผู้จัดการสำนักกรรมการผู้อำนวยการบริษัทไทยเพรซิเดนท์ฟู้ดจำกัดมหาชนอันนี้เป็นผู้ผลิตมาม่า คุณปริญญาสิทธิดำรงกรรมการบริษัทโชคชัยพิบูลจำกัดผู้ผลิตซื่อสัตย์นะฮะ คุณวีระนภา พฤกษชาติ กรรมการผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการบริษัทโรงงานผลิตผลิตภัณฑ์อาหารไทยจำกัดผู้ผลิตไวๆนะฮะ คุณกิติพจน์ชาญถาวรกิจ อันนี้จากผู้ผลิตยำยำ แล้วก็คุณ ฮิจิริ ฟุกุโอกะนะครับอันนี้ผู้ผลิตนิชชิน นี่ทั้งห้าแบรนด์ท่านผู้ชมฮะมาม่าซื่อสัตย์ไวไวยำยำนิชชินมารวมตัวกันคุยกัน พูดถึงปัญหาที่สะสมมาปัญหาสภาวะการการขาดทุนสถานการณ์ของต้นทุนทิศทางการปรับขึ้นราคาของสินค้าหลังจากที่ ชุดบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปนี้ต้องเจอกับภาวะวัตถุดิบพุ่งสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องซึ่งได้รับผลกระทบ มาจากสงครามรัสเซียยูเครนแล้วก็ราคาของ พลังงานนะครับที่ปรับขึ้นในช่วงเวลาก่อนหน้านี้ด้วยนะครับเอาเดี๋ยวเราลองฟังดูบางส่วนดูนะฮะ
ปลายปีหกสามต่อต้นปีหกสี่อ่ะตอนนั้นเราซื้อน้ำมันปาล์มกันแทบทุกรายอ่ะประมาณยี่สิบบาทบวกลบต่อลิตรราคาล่าสุดที่เราซื้อได้ตอนเดือนหกของผมนะ ผมหกสิบสี่ หกสิบห้าตอนนี้มันมันจุดเลยจุดพีคมาหน่อยก็ยังเหลือประมาณสักห้าสิบกลางๆซึ่งมันขึ้นมาจากยี่สิบขึ้นมาเกือบสามเท่าแป้งสาลีผมเคยซื้ออยู่หนึ่งถุงยี่สิบสองโลครึ่งสักไม่ถึงสองร้อยห้าสิบบาทอะราคาโค้ดล่าสุดของของไตรมาสสามสี่ปีนี้ต้นปีนะเหยียบห้าร้อย ห้าร้อยกว่ามีก็สองเท่ากว่าแค่แค่สองตัวเนี้ยแป้งกับน้ำมันอ่ะผมตีคร่าวๆให้นะก็เกินบาทแล้วราคาซื้อเฉลี่ยปีหกสี่ทั้งปีเทียบกับปีหกห้าจนถึงเดือนสิงหาเนี่ย หอมกระเทียมพริกอะไรทั้งหมดเนี่ย ขึ้นมาต่ำสุดคือ แปดเปอร์เซ็นต์ สูงสุดคือ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ บางตัวแล้วแต่ตัวนะครับมากน้อย ตัววัสดุวัสดุหมายถึงกล่องฟิล์มพลาสติก ราคาเฉลี่ยซื้อของปีหกสี่กับปีหกห้าในช่วงแปดเดือนเนี่ยของผมเองนะนี่ผมผมผมเชื่อว่าผมน่าจะเบาที่สุดบนบนบนเวทีนี้แล้วล่ะ ขึ้นมา สิบสองถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ทุกตัวไอ้ที่เราพูดมาทั้งหมดเนี่ยผมบอกเลยว่ากรมการค้าภายในกระทรวงพาณิชย์เนี่ย เห็นข้อมูลเหมือนเราทุกอย่างแหละท่านท่านก็มีหน้าที่มอนิเตอร์ราคาวัตถุดิบทุกอย่างอยู่แล้วดังนั้นปัจจัยในการตัดสินใจว่าจะอนุมัติหรืออนุญาตให้ขึ้นหรือไม่ขึ้นเนี่ย เราก็มองในแง่ของธุรกิจทางกระทรวงเองทางกรมเองก็คงจะมองในหลายๆมิติเอาจริงเมื่อปลายปีที่แล้วก็มีเรายังไม่ก่อนเราจะยื่นขอขึ้นอย่างนั้นก็มีการมาขอความร่วมมือบอกโควิดยังหนักอยู่นะ ต้นทุนขึ้นมาเห็นนะแต่ว่าอย่าเพิ่งขยับอะไรนะขอให้ทุกคนช่วยกันช่วยกันก่อนเพราะว่า ประชาชนงานการก็ยังไม่มีทำบางคนก็ยังออกจากบ้านไม่ได้ ซึ่งเราเข้าใจเลยเมื่อปลายปีที่แล้วเนี่ยโควิดยังหนักอยู่ เราก็กลืนเลือดกันพอต้นปีปีนี้เราก็เห็นแล้วแหละว่ามันทุกอย่างมันเริ่มจะดีขึ้นแต่ว่าสถานการณ์ราคาวัตถุดิบไม่ดีขึ้นเลย ยังขึ้นต่อเนื่องมันก็เลยต้องมีการขอขยับซึ่งแต่ละรายอ่ะเดี๋ยวลองถามดูก็ได้ว่า ใครขอไปกี่รอบแล้วตอนไหนบ้างซึ่งไม่ได้นัดกันต่างคนต่างไปขอจนมีครั้งนี้แหละที่บอก ผมจนผมต้องถามว่าพี่พี่ก็ขอเหมือนผมกันหมดเลยใช่ไหมทุกคนก็บอกว่าใช่บอกถ้าใช่งั้นมาเล่าพร้อมกันเถอะเพราะว่า ผมโดนคอมเมนต์ในโซเชียลบ่อยมากอ่ะเฮ้ยมาม่าขึ้นราคาก็ขึ้นไปเดี๋ยวไปกินเจ้ายี่ห้ออื่นก็ได้ ก็ไม่ต่างกันหรอก <laughs> มันก็ใช้วัตถุดิบเดียวกันนะครับดังนั้นวันนี้เราเรามาพูดเรื่องความเดือดร้อนของเราให้มันชัดเจนนะว่าทางภาครัฐอาจจะเคยเคยโฟกัสไปที่ปัจจัยอื่นๆที่เขาอยากจะคุมราคาให้มันให้มันได้นานที่สุดแต่ว่า ถ้ามันขึ้นราคาไม่ได้แล้ววันหนึ่งมันมันถึงกับขายไม่ได้เนี่ย ของแพงยังไงก็เลวร้ายกว่าของขาดถ้ามันขายไม่ได้ราคามันขายไม่ได้มัน ไม่มีใครยอมหรอกว่าเปิด ทำธุรกิจมาแล้วขายแล้วปล่อยให้มันขาดทุนแล้วก็ให้มันเข้าเนื้อไปเรื่อยๆมันมันมันคงอยู่แบบนั้นยาก
เนี่ยนะคุณพังพันพเนียงเวศอันนี้จากมาม่านะครับบอกว่าต้นทุนราคาน้ำมันปาล์มกับแป้งสาลีปรับขึ้นต่อเนื่องมาโน่นนะฮะตั้งแต่ปีห้าสามต้นทุนแค่สองอย่างนี้ปาล์มกับแป้งสาลีนะพอมาอยู่ในซองคิดไปเนี่ยเฉพาะสองอย่างนี้ก็บาทกว่าๆแล้ว
เออ
นะครับอันนี้ยังไม่รวมวัตถุดิบการเกษตรหอมพริกกระเทียมขึ้นมา แปดถึงสามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ จากปีหกสี่ส่วนวัสดุอื่นๆพวกกล่อง ฟิล์มพลาสติกนะปรับมา สิบสองถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ อันนี้ก็ยังไม่ได้รวมค่าแรงอันนี้ในส่วนของมาม่านะครับตอนนี้มาดูอีกเจ้าหนึ่งนะไวๆบ้างคุณวีระนภาพฤกษชาตินะครับ
อืม
บอกว่าสถานการณ์ต้นทุนการผลิตบะหมี่กึ่งสำเร็จรูป พุ่งสูงขึ้นทุกวัน บางเดือนเนี่ยนะฮะ บางเดือนผลประกอบการสินค้าบางรายการของบริษัทอยู่ในโซนสีแดงก็คือขาดทุน
การค้าภายในเนี่ยนะฮะถ้าเกิดเขายังไม่อนุมัติให้เราในขึ้นในส่วนของตรงนี้ทางบริษัทเราเนี่ยในส่วนของสินค้าหลายรายการของเราเนี่ยเราก็มีความมีความจำเป็นที่จะต้องในส่วนของ ลดการขายนะครับในส่วนของในประเทศลงบางส่วนนะครับเพราะเนื่องจากว่าถ้าเรายิ่งขายเยอะ เราก็ยิ่งเจ็บตัวนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ย ที่ผ่านมาเนี่ยเราก็พยายามที่จะสวิตช์นะฮะในส่วนของไปในส่วนของตลาดต่างประเทศ ในส่วนของเนื่องจากในส่วนของตลาดต่างประเทศเนี่ยเราสามารถที่จะปรับราคาได้ประมาณตามที่เราต้นทุนที่แท้จริงเช่นราคาเจ็ดบาทแปดบาทเก้าบาทซึ่งตอนนี้ที่ผ่านมาเราก็ได้มีการปรับขึ้นไปแล้วนะครับทางซึ่งทางลูกค้าเนี่ยก็ยอมรับได้นะครับ ซึ่งซึ่งทางลูกค้าก็เข้าใจเพราะเนื่องจากว่าที่ผ่านมาเนี่ย ในส่วนของตัวเงินเฟ้อของทั่วโลกเนี่ยมันก็ขึ้นสูงนะครับซึ่งตอนนี้ทางลูกค้าก็ไม่ได้บ่นอะไรที่ผ่านมาเราก็ได้ปรับไปแล้วซึ่งปรับค่อนข้างเยอะด้วยนะครับ
อืม
นี่
โอ
อันนี้
้
นี่
อันนี้ทางด้านของไว
ไวๆก็พอๆกันนะสิบสิบสี่ปีกว่าๆที่ไม่ได้มีการปรับขึ้นราคา
ๆใช่ เออ
พอๆกับมาม่าเลย
นี่แล้วคุณวีระบอกเลยนะฮะไวๆเนี่ยบอกว่าเอาล่ะถ้าไม่ขึ้นรอบนี้ก็ไม่เป็นไรจะขายในประเทศน้อยลงจะไปขายต่างประเทศแล้ว
อืม
เพราะต่างประเทศเขาเข้าใจ
เออเออ
เขายอมให้เราขึ้นราคาได้
เออเออ
ในประเทศกรมการค้าภายในไม่ให้ขึ้นราคาสักทีหนึ่งก็จะขายในประเทศน้อยลงน้อยลงน้อยลงไป
อืมอืม
นะฮะและจะไปขายต่างประเทศนะครับเหมือนกันกับทางยำยำฮะ
อืม
ยำยำก็บอกนะครับวัตถุดิบในประเทศเนี่ยทั้งแป้งสาลีปาล์มน้ำมันมันพุ่งสูงขึ้นนับตั้งแต่โควิดรวมกับสงครามรัสเซียยูเครนเนี่ยนะฮะมันพุ่งขึ้นประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะฮะ
โอ้โห
แต่ยังไม่ได้ขึ้นราคาเลย
อืม
ยังไม่ได้ขึ้นราคาเลยนะครับในขณะที่สินค้าประเภทเดียวกันคือบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปในต่างประเทศเนี่ยราคาขายในประเทศของแต่ละประเทศเนี่ยสูงกว่าไทยสองเท่าแล้วนะฮะ นี่ครับอันนี้ยำยำเห็นไหมฮะ ทุกแบรนด์เลยฮะ
อืม
เขาก็เดือดร้อน
เดือดร้อนหมดนะฮะ
พรุ่งนี้เก้าโมงเช้าเขาจะแพ็คทีมไปไปยื่นหนังสือ นะไปยื่นหนังสือให้กับทางกรมการค้าภายในอีกครั้งหนึ่งไม่รู้เป็นครั้งที่เท่าไหร่นะ
เออนับนับไม่นับไม่ถ้วน
โอ้โหแต่คราวนี้เขายื่นพร้อมกันเลย
อืม
เขาไปกันเป็นแพ็คห้าเจ้าห้ายี่ห้อทั้งมาม่าไวไวยำยำนิชชินนะฮะจะไปพร้อมกัน
นี่ นี่
จะไปพร้อมกัน
ท่านผู้ชมครับ ห้ายี่ห้อมานั่งแถลงข่าวพูดคุยเนี่ย เป็นครั้งแรกในรอบห้าสิบปีนะ โอ้เป็นครั้งแรกในรอบห้าสิบปี
ห้าสิบปีอ๋อไม่เคยแพ็คกันเลยไม่เคยแพ็คมาคุยอย่างนี้เลย
เฮ้ย ไม่เลย
โอ้โห
โอ้โหนี่รวมตัวกันเลยนะห้ายี่ห้อ
แต่ ก็ มีคำตอบนะคร่าวๆจากอธิบดีกรมการค้าภายในออกมาแล้วนะฮะ
ว่าไงฮะ
ทางด้านของคุณวัฒนศักดิ์เสือเอี่ยม บอกว่าก็ทราบข่าวแล้วนะฮะว่าทั้งห้าเจ้าเนี่ยจะมายื่นขอความเป็นธรรมขอขึ้นราคานะครับในวันพรุ่งนี้เวลา เก้าโมงเช้าท่านอธิบดีกรมการค้าภายในพูดแบบนี้ท่านผู้ชมฮะคุณวัฒนศักดิ์นะบอกว่ายอมรับว่าต้นทุนเนี่ยบางรายการมีการปรับเพิ่มขึ้นโดยเฉพาะอย่างยิ่งต้นทุนด้านพลังงานที่เป็นทั้งต้นทุนทางตรงและทางอ้อมรวมถึงวัตถุดิบหลักเช่นแป้งสาลีก็มีการปรับเพิ่มขึ้นก็เป็นผลสืบเนื่องมาจากทั้งปัญหาโควิดและก็วิกฤตด้านพลังงานแต่ในช่วงที่ผ่านมาผู้ผลิตบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปได้ตรึงราคาเพื่อช่วยลดภาระค่าครองชีพมาโดยตลอดซึ่งกรมการค้าภายในขอขอบคุณในความร่วมมือมาเป็นอย่างดีสำหรับการพิจารณาอนุญาตปรับราคาจำหน่ายบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปนั้นจะพิจารณาเป็นรายๆอยู่บนหลักการ win-win model ที่ผู้ประกอบการต้องยังคงผลิตและจำหน่ายต่อไปได้ผู้บริโภคได้รับผลกระทบน้อยที่สุดตามนโยบายของกระทรวงพาณิชย์ที่คุณจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์ได้มอบหมายสั่งการเอาไว้แล้วขณะนี้กรมการค้าภายในอยู่ระหว่างการพิจารณาอย่างรอบด้านเพื่อให้เกิดความเป็นธรรมแก่ทุกฝ่ายและปัจจุบัน ยังไม่อนุญาตให้ปรับขึ้นราคา
พรุ่งพรุ่งนี้ห้าเจ้าไม่ต้องยื่นแล้วมั้งครับ
สคริปต์เดิมเป๊ะเลยนะสคริปต์เดิมเป๊ะเลย คือไม่ว่าจะ มีข่าวคราวทางมาม่าทางเจ้าไหนก็ตามแต่ขอขึ้นราคาเนี่ย ผู้ใหญ่ในกรมการค้าภายในโดยเฉพาะตัวอธิบดีโดยเฉพาะตัวคุณจุรินทร์ก็เคยพูดแบบนี้เลยนะฮะเริ่มด้วยยอมรับโอ้ต้นทุนเพิ่มสูงขึ้นจริง
ยอมรับ
ยอมรับขอบคุณ ทุกท่านก็เข้าใจในความเดือดร้อนขอบคุณทุกท่านที่ให้ความร่วมมือที่ยังคงตรึงราคาไม่ให้มีผลกระทบต่อผู้บริโภค step ต่อมาจะบอกตอนนี้นะถ้าเป็นคุณจุรินทร์บอกคุณจุรินทร์ก็จะบอกว่าตอนนี้ให้ทางกรมการค้าภายในไปตรวจสอบไปดูแลนะฮะไปดูซิไปพิจารณาดูว่าจะเพิ่มขึ้นเท่าไหร่อะไรยังไง
อืม
ถ้าเป็นทางกรมการค้าภายในพูดเองก็จะบอกว่าตอนนี้เรากำลังพิจารณา อย่างรอบด้านนะเข้าใจแล้วก็เห็นอกเห็นใจมากนะครับแล้วก็จะ ให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่ายนะครับ แล้วก็จะจบลงตรงที่ว่า ยังไม่ให้ขึ้นราคา
ยังไม่ขึ้นราคา
กำลังอยู่ในระหว่างการพิจารณา
เออ
เหมือนกับเหมือนกับยาหอมไปเรื่อยๆล่อเข้าไปเรื่อยๆพูดยาหอมพูดจาฟังดูดีมากฟังแล้วเคลิบเคลิ้มนะเข้าใจโอ้โหต้นทุนเพิ่มขึ้นแป้งสาลีก็เพิ่มวิกฤตพลังงานก็มานะฮะสงครามก็เกิดนะครับก็ยอมรับเพิ่มขึ้นจริงๆขอบคุณมากเลยนะที่ยังไม่ขึ้นราคาตอนนี้เนี่ยเรากำลังประชุมกันเรากำลังตรวจสอบเรากำลังดูในรายละเอียดว่าต้นทุนมันเพิ่มขึ้นตรงไหนยังไงถ้าจะให้ขึ้นราคาเนี่ยจะให้ขึ้นเท่าไหร่ยังไงตอนนี้ยังไม่ให้ขึ้นนะ
<laughs> อ่ะมันมันมันไอประโยคสุดท้ายนี่แหละ
โอ้
ตอนนี้ยังไม่ขึ้น
โคตรเชื่อเลยโอ้ผู้ใหญ่ในกรมการค้าภายในนะพูดได้เป็นแบบเดิมเลย พูดได้เป็นแบบเดิมเลยนะ
โอ้โห
ไม่ว่าเขาจะยื่นมาเป็นรายเจ้าเนี่ยครั้งที่เท่าไหร่ก็ตามไม่ว่าเขาจะยื่นเป็นแพ็คมานะห้าเจ้าบวกกันไม่ว่าทางมาม่าจะบอกว่าให้ผมไม่เคยขึ้นมาสิบกว่าปีแล้วนะให้ผมขึ้นเถอะนะฮะสิบกว่าปีที่ผ่านมาผมไม่เคยขึ้นเลยนะนี่ครั้งนี้อย่างที่คุณธีระบอกห้าเจ้าเขาแถลงข่าวร่วมกันเนี่ยเป็นครั้งแรกในรอบห้าสิบปีอ่ะนี่เขาเป็นคู่แข่งกันนะ
อืม คู่แข่งกัน
แต่เขาเดือดร้อนร่วมกันนะฮะ ยังไม่ให้เขาขึ้นเลยอ่ะอธิบดีกรมการค้าภายในแบบชิงตอบซะแบบนี้แล้วอ่ะ โอ้แบบ
อืมอืม
ท่านแบบผมว่ามันมัน ท่าน ท่านเห็นอกเห็นใจเขาน้อยเกินไปนะจริงๆนะ
ใช่
เออแล้วท่านท่านซื้อเวลาท่านให้สัมภาษณ์แบบซื้อเวลาไปเรื่อยอ่ะ
คือถ้า อืม
จริงๆนะผมก็ไม่รู้จริงๆเนี่ยที่ท่านบอกว่าเออจะมีคณะกรรมการจะมีการประชุมกันมีการพิจารณาเนี่ย ท่าน คณะองค์ประชุมที่รับผิดชอบเรื่องนี้ในกรมการค้าภายในเนี่ยผมอยากจะถามว่าคุณประชุมเรื่องนี้เรื่องที่จะเขาจะให้ขึ้นให้เขาขึ้นราคาเนี่ยคุณประชุมมากี่ครั้งแล้ว ผมอยากจะรู้จริงๆนะ คุณประชุมครั้งล่าสุดเนี่ยวันที่เท่าไหร่ และประชุมมากี่ครั้งแล้ว ที่คุณบอกอะว่าประชุมกันประชุมกันกำลังดูอยู่กำลังดูอยู่เนี่ย ประชุมกันมากี่ครั้งแล้วอะถามจริงๆมีประชุมกันหรือเปล่า มีประชุมกันหรือเปล่าใช่ไหมฮะแล้วถ้าเกิดประชุมกันมาโอ้มีประชุมสิสี่ครั้งแล้วเนี่ย สี่ครั้งที่ผ่านมาเนี่ยมันติดอะไร
อืม
มันติดอะไรที่ยังไม่ให้เขาขึ้น
อืม
คุณคุณยังมีข้อสงสัยอะไรว่าไอ้ที่ต้นทุนมันเพิ่มขึ้นจริงเหรออันนี้คุณเออต้นทุนคุณเพิ่มขึ้นมาเท่านี้จริงเหรอ คุณติดติดอะไรติดโจทย์อะไรในวงประชุมแต่ละครั้ง แล้วที่คุณติดเนี่ยคุณเคยถามไปที่เขาไหมใช่ไหมถามไปที่บริษัทของมาม่าไวไวยำยำนิชชินไหมเออว่าขอดูตัวเลขตรงนี้หน่อยได้ไหมใช่ไหมคุณเคยไหม อย่าซื้อเวลาไปเรื่อยเห็นใจเขานะฮะ นี่เขาจะไปขายต่างประเทศแล้วนะก็จะไม่ขายในบ้านเราแล้วนะ ก็คงเบื่อ
ใช่มันไม่ใช่แค่เจ้าเดียวที่เขาออกมาขอขึ้นราคา
เออ
นี่ห้าเจ้านะ
ใช่
ห้าเจ้าเนี่ยขอไปในทิศทางเดียวกันขอเถอะขอปรับขึ้นราคา
โอ้ กลัวจะเสียชื่อเสียงเหรอฮะคุณจุรินทร์กลัวจะเสียคะแนนเสียงเหรอฮะ กลัวจะแบบเอ้ยมาม่า ต้องขึ้นราคาในยุคของท่านรัฐมนตรีจุรินทร์เหรอฮะ และกรมการค้าภายในอธิบดีเวลาให้สัมภาษณ์ทีก็แบบเอาอกเอาใจเหลือเกินตามที่ท่านรัฐมนตรีจุรินทร์ได้ให้นโยบายเอาไว้อย่างงู้น ที่สุดก็คือ ไม่ให้เขาขึ้นราคา โอ้ ได้แต่เห็นใจนะฮะ
ครับ
ท่านผู้ชมฮะมี